เรื่องเป็นอย่างนี้คืออ่าให้คิดสภาพที่ทักฟังก่อนนะแล้วก็บอกสถานที่ location ก่อน ให้เราคิดสภาพว่าบ้านอะบ้านต่างจังหวัด สมัยก่อนอะคนเราอ่ะมันจะเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหม เป็นบ้านสองชั้นที่มีอ่าใต้ถุนบ้านเขาเรียกอะไรอย่างนี้ แล้วข้างล่างมันก็จะเป็นโอ่ง
บ้านเรือนบ้านเรือนมีได้ถุนอ่ะ
อ่าใช่ครับบ้านเรือนอยู่ใต้ถุนแล้วข้างล่างก็จะเป็นโอ่ง มีโอ่งอะอยู่ข้างๆบ้านฝั่งขวา
โอ่งล้างเท้าอ่ะที่บ้าน หรือโอ่งน้ำฝน
ใช่ไหมมันจะมีข้างหน้าด้วยแล้วก็จะมีโอ่งน้ำฝนใหญ่ๆด้วย
อืมอืม
อ่ะ แล้วทีเนี้ย ข้างบนบ้านอ่ะอ่ะมันก็จะเป็นหลังคาแบบว่าหลังคากระเบื้องแต่ว่าไม่มีฝ้า แล้วก็อันเนี้ยคือบ้านป้าผมนะที่เป็นบ้านหลังข้างๆที่ว่าผมกลับต่างอ่าเป็น กลับต่างจังหวัดไปแล้วก็เจอเรื่องที่ว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม
อ่าอันเนี้ยเป็นบ้านอีกหลังนึงบ้านหลังข้างๆซึ่งเป็นบ้านป้าเพิ่งมาสร้างใหม่ แล้วทีเนี้ยก็คือแบบว่า เรื่องอ่าพอผมไปตอนนั้นอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าฮะ
แม่ แม่เปิดไฟอะ แม่เปิดไฟละ
ปิดปิดปิด
อ๋อ คือ ติดเหรอ
มันก็เปิดดิ
นั่นแหละก็จะแบบว่า มันจะเป็น
เปิด
เรื่องที่แบบว่าเรื่องอ่าเรื่อง
มันได้ลม
กระสือตอนนั้นกำลังดังๆอยู่อะแม่ คือเป็นเรื่องที่แบบว่าอ่าถ้ามันมีเรื่องนี้มาดังๆมันก็จะดังๆอยู่ในแถวๆหมู่บ้านนั้นช่วงหนึ่งใช่ไหม
อืมอืม เป็นกระแส
นะแล้วทีเนี้ยก็อ่าใช่ครับมันเป็นกระแสในช่วงนั้นอยู่
กระแส
ซึ่ง ผมอ่ะก็เลยไปแล้วมันก็จะมีเด็กแถวนั้นนะที่มาเล่นกับผมก็มาเล่าให้ฟังเฮ้ยเนี่ยใหญ่คนเนี้ยเป็นกระสืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เขาก็ชี้บอกเลยเนี่ยบ้านนี้บ้านนี้เป็นกระสือซึ่ง บ้านหลังนั้นอะก็จะถัดจากบ้านผมไปประมาณสองบ้าน ไปสองหลัง มันจะเป็นบ้านเหมือนว่า บ้านที่ ถนนมันสูงกว่าบ้านนะแม่
อ่ะ
เข้าใจไหมก็คืออ่าเป็นเป็นพื้นดิน
บ้านที่ไม่ถมแต่ถนนทำที่หลังบ้านอ่ะ
ใช่ครับถนนสูงกว่าบ้านแล้วลงไปแล้วบ้านนั้นอะมันจะเป็นเหมือนว่า ไอ้ไอ้เหมือนกระต๊อบเล็กๆอะแม่ ไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนบ้านเป็นเหมือนกระต๊อบเล็กๆมากกว่า
อ่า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 เหมือนเป็นเพิงเพิงพักอาศัยอย่างเงี้ย
เป็นบ้านหลัง เล็กๆอ่ะใช่ ใช่ครับแล้วก็ พอเดินเข้าไปขึ้นขึ้นบันไดเพราะว่าจะมีโถงเหมือนกันพอขึ้นไปอ่ะ ข้างบนอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนว่าตรงตรงไปมันจะเป็นห้องนอนเลยแล้วทางขวาอะมันก็จะเป็นห้องครัวเลยมันมันมีแค่นี้จริงๆแม่ไม่มีไม่มีห้องโถงไม่มีห้องโถงไว้นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตรงห้องครัวมันมีไอ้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 ผนังกั้นไหมหรือว่าเป็นแค่บางๆไว้
ผนังกั้นไหมก็คือเป็นเหมือนระเบียงยื่นออกไปอะแม่แต่เขาทำเป็นห้องครัว
อืมวันนี้ก่อน
มีแค่มีอ่ามีมีมีแค่นี้จริงๆแล้วทีนี้ก็คือแบบว่า พอถึงตอนกลางคืนอะไรเงี้ยคือคนแถวนั้นอ่ะด้วยความเป็นต่างจังหวัดมันจะนอนเร็วกันอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยรีบนอนกันแล้วพวกผมอ่ะก็คือไปมานะไปนอนบ้านป้าที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เพราะว่าตอนนั้นที่ไปอ่ะมันเป็นช่วงที่ป้าเขาทำบุญบ้าน ซึ่งเลยปั๊บเขาบอกงานจัดจริงๆอ่ะงานจัดปั๊บตอนกลางคืนอ่ะมันต้องมีแบบว่าแม่บงแม่บ้านทำกับข้าวเตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้ทำงานอ่างานบุญบ้านใช่ไหม อืมแต่ไม่มีพอ ถึงตอนกลางคืนปั๊บเขารีบเก็บคงเก็บของเข้ามานอนในข้างในหมดเลย สองบาทแล้วทีเนี้ย
เก็บของ
พอ นอนไป ใช่ไหมพอเก็บของแล้ว คือห้องน้ำอ่ะเขาจะไม่ได้อยู่ในบ้านนะแม่ห้องน้ำของบ้านป้า ไม่ต้องไปเข้าห้องอ่าห้องอ่าบ้านลุงผมบ้านแรกอ่ะที่อ่าที่ผมไปเจอมาหรือไม่ก็ลงบันไดแล้วก็เดินมาหลังบ้านเพื่อจะเข้าห้องน้ำ
อยู่นอกบ้าน
แยกออกมาซึ่งจังหวะนั้นนะผมอ่ะปวดหนัก ก็เลยเดินลงมาไป สักพักหนึ่งมันมีเสียงเหมือนอ่าผมลืมลืมลืมเล่าห้องน้ำไปคือเป็นสังกะสีล้อมสี่ทิศเลย
ห้องน้
ใช่ครับเป็นสังกะสีเหมือนว่าเอาสังกะสีมาปั๊บ
ำอืม โอ้
ไม้มาค้ำกันกั้นทำเป็นอ่าล้อมสี่ทิศ
อ่า อ่า
อ่ะพอมันมีอะไรมาชนมันก็จะดังปึ้งใช่ไหม
อืม
อืมแล้วมันดังไม่ได้ดังแค่แบบมันก็มันดังเหมือนปึ้งเหมือนมีอะไรฟาด ปึ้ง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 อยู่ข้างๆผมฝั่งซ้ายผมก็นั่งยองอยู่ แล้วทีนี้ ผมก็เลยหันหันไปมองก็คือมองมองก็เป็นสังกะสีใช่ไหมแล้วเราก็มองไล่ขึ้นไปพอสังกะสีปั๊บมันก็จะเป็นไฟกระพริบ กระพริบกระพริบซึ่งตอนนั้นอ่ะมันมันก็จะออกสีแดงๆหน่อยสีส้มๆแดงๆผมก็นึกว่าแบบว่า เขาเอาไฟมาแบบว่ามามาติดที่ห้องน้ำอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ่าผมก็นึกว่าเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วคือไฟอะมันค่อยๆไล่ตั้งแต่ อ่าฝั่งซ้ายผมอะไล่ไปข้างหลังมาฝั่งขวา อืมแล้วเสียงมันก็จะเหมือนแบบว่ามีเสียงฟาดขึ้นลงขึ้นลงฟาดเรียงไปตั้งแต่ซ้ายไปขวานะแม่แต่ว่าเสียงประมาณขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ย ผมก็เลยถามว่า มีไอผมก็เลยตะโกนออกไปว่ามีคนเข้าอยู่ครับ อะไรเงี้ยเพื่อจะให้เขาไม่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 มาเคาะเราใช่ไหม
เออ
อ่ะแล้วทีนี้ด้วยความว่าพอผมตะโกนไปปั๊บแสงนั้นมันก็เหมือนเหมือนออกไปไกลๆอะแม่หายไปเลย
หนีเรื่องหนีหนีเลย
ใช่ครับ แล้วทีเนี้ยก็คือพอผมรู้แล้วว่าข้างๆนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนท่อนไม้ไผ่อะแม่ อ่าท่อนท่อนไม้ไผ่อะซึ่งเป็นซึ่งต่อไปข้างๆทำเป็นรั้วท่อนไม้ไผ่ที่ยาวๆทำเป็นรั้วแล้วเขาจะพันด้วย
อืม
อะไรนะลวดหนามอ่ะ
อ่า
อ่าซึ่งผมก็บอกว่าแล้วทีนี้พอมาปุ๊บผมก็ไปชะเง้อดูใครเอาไฟมาติดอะไรหรือเปล่ามันก็ไม่มีไฟแต่ว่าข้างๆนั้นอ่ะมันมีเหมือน เหมือนรอยอ่าลวดหนามอ่ะ มันไปเฉือนอะไรสักอย่างมันจนจนเป็นสีแดงๆอะ แล้วผมก็เลยเดินเดินตามรอยนั้นไปตามลวดหนามไปเลยมันก็ไปสุดตรงปลายพอดีใช่ไหม ซึ่งมันก็จะมีผ้าที่เขาทำเป็นราวอ่ะผ้าตากตากผ้าไว้อยู่ ตามผ้ามันก็จะมีรอยเปื้อน
เขาเรียกว่าเราตากผ้า
ใช่อ่ะมันมันก็จะเป็นรอยเปื้อนแบบว่าผ้าเหมือนมีอะไรลอยผ่านนะแม่แล้วมันเปื้อนเป็นสีแดงเลยอะ
เหมือนมันลากไปอะนะ
ใช่แม่เหมือนเหมือนลากไปเลยแล้วจะมีกองผ้ากองหนึ่งตกอยู่ ผมก็เลยหยิบขึ้นมากองผ้านั้นก็คือแบบเต็มไปด้วยแบบเหมือนเหมือนเหมือนมีคนปา เนื้อปลาอะไรใส่อะแม่ ใช่แล้วก็จะมีเศษเหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง ผมก็เลยแบบว่าเอาเนื้อเสร็จแล้วผมก็เดินไปบอกป้าป้าเนี่ย อ่าผ้าเปื้อนหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วป้าแกก็เดินไปดูแล้วแกก็เก็บผ้ามาซักใหม่คือ แบบไม่ไม่ได้ซักหรอกก็เอาเอาผ้ามาแช่อะ
ต้มปะต้มน้ำร้อนอะไรปะ
เพราะว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว ต้มแม่
ต้มน้ำร้อน
ก็คือมันมันเป็น ใช่ครับมันมันเป็นคราบหนักอะแม่คือเราต้องต้มน้ำร้อนเพื่อจะเอาใส่ก่อน
เออเออไม่ไม่ไม่ คือทุกคนทุกคนสมัยก่อนน่ะถ้าเขาคิดว่าเป็นกระสือเขาจะผ้าต้มด้วย
อ๋อไอ้นี่ ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นกระสือกันแม่คงจะคิดกันแบบว่าเออมันเป็นคราบเหมือนว่า อ่าคราบหนักคราบอะไรอย่างนี้เหมือน ไม่รู้ว่าเป็นเขาคิดว่าเป็นคราบอะไรแต่เขาต้มน้ำแล้วก็เอามาเทใส่ ตรงคราบที่เป็นแดงๆเขาก็ขยี้ให้มันออกก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเป็นกระสือหรือเปล่า
หัวก็โตแก
ดูหรอตกใจดิ แล้วทีเนี้ย พอเขาเอาไปขยี้เสร็จใช่ไหมเขาก็แบบว่าเออขึ้นไปนอนอะไรอย่างเงี้ย พวกผมก็เลยขึ้นไปนอนกันต่อ เราขึ้นไปนอนกันต่อ มันก็จะมีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ มีเหมือนตามช่องอะแม่มันก็จะมีแสงตัวเนี้ย จะลอยผ่านมัน จะตลอดเวลาเลย
ลอยลอยไปลอยมาใช่ปะ
ใช่มันมันลอยไปลอยมาคือตลอดตลอดเวลา
เคยเคยดูทีวี
คือแบบว่า ผมอะด้วยความว่าเรานอนหงายแล้วเราลืมตาเงี้ยเราก็จะเห็นแสงนี้ตลอด
ตอนที่เราขึ้นไปนอนแต่ขณะที่ว่าป้าก็ยังต้มผ้าอยู่
อ่าตอนนั้นน่ะป้าเขาอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับ
คืนเดียวกันใช่ไหม
คืนเดียวกันแน่ก็คือแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้ย้ายคืนไม่ได้อะไรก็คือมันมีแสงเนี่ยแหละต้ม ต้มแล้วก็ เรียกอะไรก็คือ เขาก็อยู่ข้างล่างกันอะไรเงี้ยคือนั่งเอาง่ายคือนั่งเล่นไพ่
เออเออเออ
อ่านั่นแหละแม่แล้วทีเนี้ย ก็เลยกลายเป็นว่า พวกผมมานอนข้างบนแล้วเด็กๆคนอื่นก็ไปเล่นตรงที่อื่นกัน แล้วทีเนี้ยประเด็นมันเกิดอยู่ตรงที่ว่าไอ้แสงนั้นอ่ะมันมาอยู่ใกล้ๆขึ้น ใกล้ขึ้นแล้วผมเห็นเหมือนอ่าส่วนหน้าผากอะแม่ส่วนประมาณหน้าผาก ส่องก็คือ หน้าผากจนถึงตาแม่ ส่องลอดรั้วเข้ามาส่องส่องลอดร่องเข้ามาต้องใช้คำว่าร่องดีกว่า
ต่อเนี้ยแอบดูแหละ
ใช่แม่ส่องส่องมาดูข้างในใช่ไหมแล้วทีนี้ด้วยความว่า ข้างหลังบ้านอะมันเป็นห้องน้ำถูกไหม มันก็จะมีโอ่งโอ่งหนึ่งที่เป็นโอ่งใหญ่ๆอยู่ข้างๆห้องน้ำแล้ว เหมือนว่า ไอ้สิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันลอยไปชนโอ่งอ่ะแล้วมันก็เกี่ยวฝาโอ่งเปิด อืม แล้วพวกผมก็เลยตกใจแล้วผมก็เลยลุกขึ้นไปแล้วก็ส่องหน้าต่างออกไปมอง อืมพอส่องออกหน้าต่างมองผมเห็นแค่หัวคนนะแม่ไปแต่ข้างล่างอ่ะมันจะโดนละโดนเขาเรียกว่าโดนโดนส่วนของ อ่าหลังคาของห้องน้ำอ่ะ
โอ่งมันบาง อ๋อ
ใช่ใช่หลังหลังคาของห้องน้ำมาบังแม่ใช่แล้วเขาก็
มันบาง
คือแบบไม่ได้เหมือนคนเดินแม่มันลอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
กลัวไหมตอนนั้นอะ
ๆแล้ว ก็ก็กลัวนะเพราะว่าตอนนั้นคือพี่อ่าพวกพี่ฟังเรื่องไอ้นี่กันมาไงเพิ่งเพิ่งฟังแบบ ฟัง เรื่องแบบ ปอบมาเอ้ยไม่ใช่เรื่องกระสือมา
แต่หนูไม่กลัวหนูฟังจนชินแล้ว
อืม ใช่ไม่ด้วยความว่าเราเพิ่งเราเพิ่งรับเรื่องมาแบบว่าไอ้นี่ไงรับเรื่องมาแบบสดๆร้อนๆเลยอ่ะ
เพิ่งยังอยู่ยังอยู่ในมโนแหละ
ใช่ครับยังยังอยู่ในความคิดในมโนอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่ในจิตสำนึกอยู่
ยังอยู่ในจิตสำนึกของเราอะ
นั่นแหละผมก็เลย อ่าผมก็เลยแบบว่า กลัวแล้วก็เลยรีบกลับเข้ามานอนซึ่งไอ้จังหวะที่เรารีบกลับเข้ามานอนนั่นแหละ ผมลืมบอกว่าตอนนั้นผมลืมเข้าห้องน้ำ แล้วผมอะลืมทำอ่าลืมลาดเอาง่ายพูดง่ายๆคือลืมลาด อืมเราเราแค่เทล้างของเราเสร็จแล้วเราก็รีบออกมาเลยด้วยความกลัว แล้วทีเนี้ย เขาก็ มีคนตะโกนบอกว่า เฮ้ย
ไม่
มาดูอะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือใครใครเข้าห้องน้ำแล้วไม่ลากอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนี้กันเลยนะ
อ่ะ
ก็เลยวิ่งกันไปดูซึ่งตอนนั้นอ่ะแม่ คราบอันนั้นอ่ะมันกระจัดกระจายเต็มแบบว่า ไม่ได้ออกมาทั้งเต็มนั่นเลยแม่มันเต็มโถอ่ะ
คือ เละเทะเลย
ใช่แม่เละเทะเลยแบบว่าเละเลยแล้วทีเนี้ย คราบนั้นไม่พอนะมันเป็นคราบเลือด อุ้ยพูดถึงคราบสีแดง อืม
อืม
อยู่ตามรอยโถเหมือนกัน แล้วก็แบบว่าใคร ไม่สบายอะไรป่วยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยออกมาเป็นสีเป็นสีแดงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เขาก็พูดมา
เนื้อว่าใครเป็นซีก
ซึ่ง ใช่อะไรประมาณนั้นครับ แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า ผมบอกผมมาเข้าคนสุดท้ายแล้วไม่มีใครเข้าเลยผมก็ไม่รู้นะว่าหลังจากนั้นมีใครเข้าอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกไม่มีแล้วห้องน้ำหลังจากที่เขาก็ยังไม่มีใครเข้าถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครเข้า เขาก็เลยแบบว่า หาต้นตอว่าเออไอเนี้ยมาจากไหน
เออ
อืมแต่พอหาต้นตอสักพักหนึ่งคือ เขา เดินหากันทั่วแม่ซึ่งไอ้บ้านหลังนั้นอะที่ผมบอกอะ มันก็แบบว่า มีตรงที่ว่าที่ผมบอกเป็นห้องครัวเขาจะเอาทำเป็นไม้ไผ่กั้นใช่ไหมแม่ อืม
อืม
ตรงห้องครัวนั้นนะเขาเห็นว่ามีคราบเลือด ติดไป ติดอยู่ตรงนั้นเหมือนว่ารอยที่แบบอะไรมันมาลอยผ่านแล้วมีอะไรไปชนเนี่ยมันติดติดเป็นคราบเลือดใช่ครับไปเกี่ยวมันเป็นคราบเลือดแล้วลอยเข้าไปในนั้น
เกี่ยว
เขาก็เลยแบบว่าเอา อ่าไปถามว่าเอ้ยนี่มันคราบอะไรกันอะไรเงี้ยตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่เลยนะแล้วก็แบบว่า มันมีความเชื่อหนึ่งอะไรที่แบบว่าให้ให้กลับบันไดอะ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม เคยที่แบบว่าถ้าบ้านไหนเป็นปอบหรือว่าเป็นกระสืออะ ให้กลับบันไดบ้าน
เพื่อ
อ่ะเพื่อไม่รู้เหมือนกันแม่เขาบอกว่าจะอ่าเวลาหาทางกลับเขาจะหาทางกลับไม่เจอ
ทำไมอ่ะ
อื
มันมันเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแม่ใช่แล้วทีเนี้ยก็คือแบบว่า
ม
เผอิญว่าบ้านหลังนั้นอะมันเป็นแค่แบบว่าเป็นบันไดลิงอ่ะ มันก็เลยสั่งเราเขาไปกลับกลับอ่ากับบันไดง่ายหน่อยอะไรเงี้ยเขาเขาก็แค่กลับไป
บันไดที่มันเป็นแบบว่าเป็นไม้ทั้งพันทั้งพัน
ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย
ใช่ครับเวลาจะขึ้นก็คือก็คือเป็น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 บันไดลิงอะไรเป็นขั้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 น
แล้วก็เวลาเราขึ้นไปก็ปีน
เขาก็เลยกลับ ใช่ครับก็ปีนขึ้นไป แล้วทีนี้เขาก็เลยกลับบันไดแล้วเขาก็แบบว่า ปล่อย คืนแรกผ่านไปเพราะคืนที่สอง ผมก็แบบว่า เข้ามานอนเร็วอะไรเงี้ยซึ่งรอบเนี้ยผมอะ ไม่กล้าเข้าห้องน้ำแล้วเวลาจะเข้าห้องน้ำผมก็ต้องไปเข้าอีกบ้านเลยอืมด้วยความกลัวใช่
กลัว กลัว
พี่ออยพี่ออย
แต่ว่า
แล้วคนจับกระสือได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่าต่อ นั่นแหละแล้วทีนี้ด้วยความว่า อ่าป้าผมคนเนี้ยที่ที่เขาเพิ่งทำบ้านใหม่ เขาก็แบบว่ามาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีเขาก็ตะโกนลั่นเลยกระสือกระสืออะไรอย่างเงี้ยเขาตะโกนลั่นเลย ว่าแบบเอ้ยกระสือมากกระสือมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่า อ่าตาผมอ่ะ เขาอ่ะคือที่ผมบอกว่าตาผมมีของเก็บวิชาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เลยเอาข้าวสารอ่ะ อ่าปาเข้าไปหลังบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงร้อง ร้องเสียงแบบร้องโหยหวนเลยแม่ไม่ใช่กรีดแม่เสียงแบบร้อง เขาก็เลยแบบวิ่งมีอ่ามันก็เลยรีบรีบไปแบบเร็วๆเลยนะวิ่งไปเร็วๆแต่ก็ยังเห็นแสงกระพริบอยู่ก็ไปทางบ้านนั้นแหละอ่ะแต่ว่าด้วยความว่า เหมือนทุกคนน่ะก็วิ่งตามแม่ถืออ่าเอาไงใช้ใช้ ปืนนะใช้ปืน วิ่งไล่ตามเลยตอนนั้นอะก็คือไล่ไล่ยิงเลยแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า เหมือนกระสือตัวเนี้ยพอไปถึงบ้านใช่ไหมแม่ มันก็วนอยู่อย่างนั้นอะ แต่ว่าไม่มีใครมองเห็นนะ
ในบ้านไม่ได้
ใช่แม่คือแบบว่าไม่ คือสามารถไม่ไม่สามารถเข้าบ้านตัวเองได้แล้วก็วนอยู่แถวนั้นแล้วไม่ได้วนอยู่ใกล้ๆบ้านคือวนอยู่ไกลๆอ่ะวนอยู่แสงก็คือตอน มันแสงตามเขาเรียกว่าข้างหลังบ้านมันจะเป็นเหมือนพุ่มป่าแม่พุ่มป่าใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ย
ป่าเออไป
หมาก็จะวนอยู่ในนั้นตลอดเขาก็เข้าไปไล่กันแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เข้าไปแล้ว ใช่แหละแล้วทีนี้ก็คือผม
เดี๋ยวกลัว
อ่าผมผมก็เลยรีบแบบว่ารีบเข้ามาปั๊บแม่ผมก็แม่กับยายผมก็เลยรีบพาเข้ามานอน แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในช่วงนั้นแต่ว่าพอตอนเช้าขึ้นมา ยายคนที่อยู่บ้านหลังนั้นอ่ะซึ่งอ่าเขาแกก็เสียเลย
นานยัง
เรื่องนี้วุประมาณ หกปีได้เนี่ยประมาณหกปีได้
โอ้โห
ไม่ไม่นานมากไม่ไม่ไม่นานมากเท่าไหร่
มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่
ไม่นาน เร็วๆนี้
ไม่นาน เรื่องเรื่องเรื่องไม่ไม่ไม่นานมากเพราะว่า
สงสารน่ะสงสารกระสืออ่ะ
ไม่คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ว่า มันมันจุดจบเป็นยังไงแต่ว่า
ใจเข้าใจ
เรื่องอ่าเรื่อง ใช่ครับก็คือเรื่องนี้ก็คือแบบว่าคนอ่ะด้วยความเป็นคนนะแม่เจออะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องรีบไล่ปัดเป่าอะไรกันนี้ใช่ไหม
ที่มัน มันไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกคือคือเจออะไรที่มันแปลกที่มันไม่เหมือนตัวไม่เหมือนเราอ่ะไม่เหมือนปกติก็เราเขาเขาก็จะกลัวเหมือนเรา
ใช่ ใช่แล้วก็จะแบบว่าป้องกดป้องกันตัวเองไง
จริงจริงๆกระสือน่าสงสาร อืม
ใช่แม่คือเรื่องนี้น่าสงสารแล้วยายคนนั้นเขาก็เสียชีวิตด้วยความว่าการเสียชีวิตไหนแม่เหมือนรอยมันจะเหมือนว่า รอยที่ว่าโดนตัดชึบขาดชึบเดียวเลยนะตรงที่คอ เหมือนมันขาดไปชึบเดียวแต่ว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรก็คือแต่เราดึงดึงออกมาไม่ได้อะต้องใช้คำเนี้ยดึงออกมาไม่ได้ แต่เหมือนรอยแบบเหมือนรอยกรีดรอบเลยอะ เหมือนเหมือนใช้คัตเตอร์กรีดอะแม่อ่าอย่างนั้นอะ
ที่คออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับรอบเลยใช่ครับ ผมตอนนั้นผมก็อ่าตอนเด็กผมก็คือตอน ทำบุญเสร็จปั๊บเขาก็ไปเผาผมพวกผมอยู่ต่อพอดีเขาก็เลยได้ไปงานอ่างานเขาอะ ตอนเปิดไปดูพวกผมก็ด้วยความเป็นเด็กอะอยากรู้อยากเห็นก็เลยไปดูกัน ก็นั่นแหละเห็นเห็นอย่างนั้นคือเป็นรอยรอยแล้วก็หน้าตาเขาอ่ะจะดำคล้ำ ปากซีดอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วด้วยความหมออ่ะญาติเขาบอกว่า อ่าที่ที่ไอ้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาบอกหมอบอกว่ามา ภายในได้ได้รับความเสียหาย เอ่อภายในได้รับความเสียหายหนักไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ก็เลยไป
อืม ก็คือเหมือนเอาอวัยวะภายในบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างนี้
ใช่ครับได้ได้รับความเสียหายมากอะไรเขาบอกแค่ประมาณ
สงสารนะจริงๆกระสือมันไม่ได้พิษในภัยนะ
ไม่มีไม่มีแม่แต่ด้วยความว่ามนุษย์เราแบบว่าป้องกันตัวไงแม่พอเวลาป้องกันตัวแบบมันก็เลยเกิดเกิดการเลยเถิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่ เข้าใจกลัว
มันเป็นเรื่องปกติของความกลัวของมนุษย์เราอยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวผมเอางานไปส่งก่อนนะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผม ผมไปสิ่งอยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวเอางานไปส่งก่อน
อยู่สิ่งข้างบนนี่ก็ได้ปิดไมค์เฉยๆเนี่ย
ครับ
น่าสงสาร ไม่ได้น่ากลัวน่าสงสาร
ใช่ ไม่เคย กลัวเลยนะเรื่องพวกเนี้ย แต่ว่า สงสารมากกว่า ตอนที่เขาเล่า
อืม ที่แม่ลุ้นนะแม่ลุ้นว่าอืมสงสารกระสือว่ากระสือจะรอดปะวะ โอ้ถ้ากลับบันไดนางกลับบ้านไม่ได้ แล้วถ้าถ้าไม่ใช่บันไดลิงถ้าเป็นบันไดหินน่ะ บันไดปูนเงี้ยจะกลับยังไง ต้องทำยังไงต้องมีวิธีอื่นเขานะ
อืม แต่ถ้าเป็นบันไดไม้เขา ก็คงทำแบบที่พี่ออยพูดแหละ เพราะหนูก็ไม่เคยเห็น เพราะว่าหนูก็ดูแต่หนัง
ไม่เคยรู้หรอกไม่เคยรู้เรื่องกลับบันได